ฟึบเฮ้ยคุณลุงแกมาทำอะไรในบ้านฉันออกไปเดี๋ยวนี้ วิ่งสิเอ๋รออะไรวิ่ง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 ให้เพื่อนลอยกลางอากาศสงสัยเพื่อนติดบั๊กลุงลุงปล่อยผมก่อนโอ้ลุงโมโหมากเลยเฮ้ยลุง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 อ่าฉันจับแกได้แล้วแกอย่ามาสีเหลงเดี๋ยวแกจะสิบปุ๋ยอะไรวะเรากดปุ่มตรงนี้ โอเคกดปุ่มเฮ้ยอะไรสั่นอะ ก็กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Chainarong Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map หนีจากคุณปู่และนี่ก็คือคุณปู่ที่เราต้องหนีนั่นเองครับผมนี่เห็นไหมคุณปู่นั่งอยู่บนโซฟาหนวดเขา firm สีขาวใครบอกว่าฉันเป็นคุณลุงนะฉันไม่ได้เป็นคุณลุงฉันยังไม่ได้แก่ดูหน้าฉันสิอ้อๆอยู่เลยเอาที่คุณปู่สบายใจเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมก่อนยังไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวเราเลือกระดับง่ายไปก่อนละกันพอเข้ามาใน map ก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับเราก็จะเดินทั่วห้องก่อนก็จะมีกรอบรูปมีเอ่อรายชื่อสำหรับคนที่คะแนนสูงสุด
ลูกหลานซอมบี้คุณไม่สามารถอยู่บนพื้นได้ตลอด
นี่น่าจะเป็นข้อความจากคุณปู่นะที่ขู่เราเดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่าอย่างแรกเราต้องไปเปิดประตูเฮ้ยเพื่อนติดบั๊กปะเนี่ยฮะ สงสัยเพื่อนจะติดบั๊กโอเคประตูเปิดแล้วอ่าโอเคเข้าไป เอ้ยข้างล่างเอ้ยมีน็อตด้วย เราต้องเก็บน็อตนะ ฟึบอืมได้แล้วหนึ่งอัน เอ้ยคุณปู่ทำอะไรคุณปู่ คุณปู่คุณปู่กำลังซ่อมเครื่องอะไรนะคุณปู่อ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปเดินหาคุณปู่ก่อนเหมือนคุณปู่กำลังหยิบค้อนทุบอะไรอยู่นั่นน่ะ คุณปู่ไม่สนใจเลยเฮ้ยอ้าวเหมือนตอนนี้คุณปู่กำลังหงุดหงิดนะถ้าเราเข้าไปใกล้เห็นไหมรู้ๆอะไร เหมือนคุณลุงกำลังโมโหเราอยู่ที่เราเข้าไปใกล้ที่เขากำลังซ่อมเครื่องนั่นเองแต่ไม่รู้เป็นเครื่องอะไรนะ วิดีโอหรือเปล่า พอเขาซ่อมตรงใกล้ๆทีวี เห็นไหม โอเคโซฟานั่งได้ไหม ลองนั่งดูนั่งไม่ได้ เนี่ยมันทีวีอะหรือว่าวิทยุ อาจจะเป็นไปได้นะ โอ้เหยียบหัวเลย เป็นไงล่ะ โอเคไปดีกว่าโอ้เหลือนอเปิดประตูเข้าไปแล้วฉันเจอทางลงเห็นเพื่อนเดินลงไปนะเดินตามลงไปก่อน นี่ไง โอเคมันมีช่องอะไรไหม อ๋อมีน็อตนี่ไงน็อตโอเค แล้วกระโดดขึ้นไปฟึบ ชึบเอ๊บอ้าวตกเลยเว้ยแม่ก้าวพลาดไปนิดเดียวตกเลยเอาใหม่ มันไม่ยากนะมันใหญ่อยู่นะเรากระโดดได้ง่ายนะแต่เมื่อกี้กระโดดพลาดเนี่ยโดดไม่ถึง นี่ไง นิดเดียวโอเคผ่านแล้วเฮ้ยมันให้เรากดปุ่มตรงนี้ โอเคกดปุ่มเฮ้ยอะไรสั่นอะ อ๋อมันจะมีไม้ยื่นออกมาจากผนังนี่ไง พอมันยื่นมาเอาเพื่อนตกไปแล้ว พอมันยื่นมาปุ๊บเราค่อยกระโดดนะ อย่าเพิ่งไปกระโดดนะถ้ากระโดดปุ๊บเราตกหรือตายเลยนะ โอเคผ่านมาได้อย่างง่ายๆเลย เฮ้ยทำไมเพื่อนแต่งตัวเท่จังอะมีไฟอะไรอยู่ข้างหลังนะเฮ้ยเพื่อนเอามาจากไหนวะซื้อมาปะเนี่ยฮะ โอเคเข้าไปข้างในมีอะไรเอาเขาขึ้นบันไดขึ้นไป เจอกับประตู ฟึบเฮ้ยคุณลุงแกมาทำอะไรในบ้านฉันออกไปเดี๋ยวนี้ วิ่งสิเอ๋รออะไรวิ่ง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 ให้เพื่อนลอยกลางอากาศสงสัยเพื่อนติดบั๊กลุงลุงปล่อยผมก่อนโอ้ลุงโมโหมากเลยเฮ้ยลุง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 อ่าฉันจับแกได้แล้วแกอย่ามาสีเหลงเดี๋ยวแกจะซิบปุ๋ยอะไรวะคุณลุงลุงพูดอะไรเนี่ยเริ่มใหม่คุณปู่ก็วิ่งไม่ได้เร็วนะคุณปู่อ้วนอยู่เราต้องใช้ความเร็วของเราอันผิวผอมผอมผิว วิ่งหนีคุณปู่ให้ได้นี่ไงคุณปู่แกมาอีกแล้วเหรอ ผมไม่ได้ขโมยของนะลุงผมแค่อยากจะถามลุงว่าไอ้ซิปปุ๋ยเนี่ยมันแปลว่าอะไรแกไม่ต้องรู้หรอกแต่แกออกไปจากบ้านฉันเฮ้ยนี่ไงน็อต โอเคได้สามชิ้นแล้วเอ้ยลุงคุณลุงมา พ้นยังไม่พ้นมาเลยอะแกออกไปจากบ้านฉันอย่างนี้กดปุ่มเร็ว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 คุณลุงตามมาแล้วเร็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 วพ้นยังพ้นยังว้าฉันจับแกได้อีกแล้ว เมื่อกี้มัวแต่มองคุณปู่ไงโอ้โหสุดท้ายเป็นไงละติดติดผนังไงเดินติดผนังไง เรียบร้อยเลยโดนคุณปู่จับได้เลยมารอบนี้คุณปู่ไม่มีทางจับได้หรอกไม่ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งฉันก็จับแกได้แกไม่มีทางหนีฉันได้หรอก ไอเด็ก มีดาบหนีบข้าง ลุงรู้ได้ไงอะ ก็แกเห็นอยู่ฉันเห็นแกหนีบข้างอยู่เนี่ยไงโอ้ยเลยเดินหนีได้สบายเลยนะตอนนี้นั่นไงนั่นไงประตูประตูโอ้ประตูปิดโอ้แสดงว่าผ่านแล้วสินะ กด reset block reset block คืออะไรวะ มันน่าจะทำอะไรเนี่ยกดอีกทีดิ ฮะ ยังไง ฮะอ๋อ อ๋อถ้ากองกองกอง ถ้ากล่องเราไม่พอเราสามารถมา reset ตรงนี้ได้นะกล่องมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก อย่างแรกเลยเราต้อง เอ่อยกกล่องมาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ยกมาไว้ เอ่อกระโดดขึ้นไปไหมกระโดดขึ้น แล้วก็วางตุ๊บนานไง อีกอันนึงอ่าคลิกได้เลยระยะไกลนะ แล้วก็วางฮะ กระโดดข้ามยังง่ายได้ อันนี้ก็ต้องใช้กล่องป่ะเออใช้กล่องเหมือนเดิม วางเหมือนเดิมเลย โอเค ได้อยู่นะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เราก็กระโดดขึ้นเอ้ยตึ๊บ วาง บ๊อบอ้าวตกเว้ย อ้าวกล่องหล่น เฮ้ยกล่องนี้ยังลอยได้อยู่วะ เอานี่เคแล้วก็วางไว้ตรงนี้กระโดดขึ้นแล้วก็เชิบได้แล้วโอเคไปทางนี้ทีนะอ่าหน้าต่างแล้วกระโดดลงไปได้ไงน็อตเห็นน็อตไหมนั่นไงน็อตเงาเงาเก็บน็อตก่อนชุบเรียบร้อยได้ไปกี่ชิ้นแล้วก็ไม่รู้เนี่ยฮะน็อตอะ อ๋อกด reset ก่อนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าต้องไปเอาของก่อนนะ ของมาอยู่หลังกำแพงนี่ไงให้เรากดตรงไม้นี่ปะ โอเคกดแล้วนี่กำกำแพงหรือว่าผนังนั้นกำลังลงตัวมานี่ไงเป็นคืออะไรอะ รูปปั้นของคุณลุง คุณลุงอะไรคุณปู่เออนั่นแหละคุณปู่นั่นแหละ โอเคแล้วเราก็ไปทางเดิมกระโดดตรงหน้าต่างอ่าแล้วไปทางไงต่อเนี่ยอ่าเดินไปทางนู้นเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรอยู่หลังใกล้ๆต้นไม้น่ะคุณลุงเหรอคุณลุงอะไรคุณปู่ เฮ้ยฉันเจอแกอีกแล้วนะแกมาเหยียบสวนของฉันได้ยังไง ขอโทษทีครับลุงผมจะรีบไปกดปุ่มนะสีเขียวแล้วเราก็ต้องวิ่งบนนะ เฮ้ยคุณลุงปล่อยผมไปเถิด คุณลุงวิ่งตามไม่หยุดเลยนะ เจอคุณลุงบ่อยมากเลย คุณลุงอะไรคุณปู่พูดแต่คุณลุงอยู่นั่นแหละโอเคเราก็ผ่านพ้นมาเรียบร้อยแล้ว เออ คุณปู่อยู่หลังประตูเข้ามาสิเข้ามาสิคุณปู่ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเฮ้เฮ้ไปดีกว่ามันอ่านว่าอะไรไม่ใช่ ใต้ดินที่รับมีห้องรับปุ่มและปุ่มรับอะไรว่ารับรับ นั่นแหละ ไม่ใช่ห้องรับ อันเนี้ย ไม่ใช่ปุ่มรับเฮ้ยอะไรอะ อ๋อมีผนังขึ้นมา ไปทางนี้ใช่ไหมนะ โอเคเดินไปเลย เออเออโอเค เฮ้ยเออปั๊บอ้าว ไม่ทันได้มองมองมันต้องกระโดด โอ้ยโอเคเอาไหม ไอเราก็ไม่ได้มองไงเดินอย่างเดียวเลยกระโดดชึบอืมข้างล่างเป็นลาวานะ โอเค ผ่านพ้นตรงนี้ ถูกไหมอ่าแล้วกระโดดไปทางนี้ชึบ นะ ได้อยู่ได้อยู่กระโดดฟึบ อึบอ่ะอึบอ่า แต่สงสัยไงแต่ไปบ้านคุณอุ้ยน็อตเอ้ยชุบได้แล้วโอเคเรากลับทางไหนแล้วเนี่ย เอาไม่มีทางขึ้นอีก หรือว่าต้องตายอย่างเดียวเนี่ย แต่ต้องตายแล้วโอเคสงสัยต้องเดินลงน้ำเอ้ยไม่ตายวะ อ๋อตายแล้วตายแล้วต้องเดินลงไปลึกๆหน่อยนะถึงจะตายบ้านคุณปู่นี่ไม่ธรรมดานะ มีชั้นใต้ดินแล้วก็มีน้ำลาวาด้วยนะ โอ้โห สงสัยแกไม่แอบทำนะ โอเคไปเราผ่านแล้ว โอเคเป็นห้องอะไรเดี๋ยวโอ้ลาวาเหมือนกันต้องกระโดดข้ามฟึบ ฟึบเอ้ยเอาตกเอ้ยเอ้ยนิดเดียวเองจะผ่านอยู่แล้ว เอาไม่เอาไม่เอาไม่กระโดดฟึบ ฟึบ ฟึบโอเค ก็ไม่ได้ยากดีว่าเฮ้ยเพื่อนมายืนรอสงสัยเพื่อนจะไปพร้อมเรานะ เดี๋ยวไปเฮ้ยอะไรอะ คุณลุงถือดาบ คุณลุงอะไรคุณปูคุณปูถือดาบโอ้ยชบอ่าฉันจะเอาดาบฟันแกให้หัวแบะเลย เอาเราเราถือธนู ยิงคุณปู่นะเฮ้ยฟุบอืมกระโดดฟุบอืม โอ้โหคุณปู่นี่เป็นอัศวินหรือว่านักรบ สมัยก่อนแน่เลย มาให้ฉันฟันหัวซะดีๆนะไอ้เด็กพวกนี้มาบ้านฉันได้ยังมาทำร้ายฉันอีก ผมไม่ได้จะทำร้ายลุงนะคุณปู่เอ๊ะอะไรคุณปู่จะคุณลุงอะไรดีดิแล้วคุณปู่ก็เลยเป็นโกโก้คัน คุณปู่ คุณปู่ตายแล้วเหรอ เราฆ่าคุณปู่เหรอเนี่ย โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เราเดินมาที่นี่เราก็กดอ่ะขึ้นลิฟต์เอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวยผมช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์อ่าดีนะมากับเพื่อนถ้ามาคนเดียวติดอยู่ในลิฟต์อย่างแน่นอนเฮ้ยมันถึงห้องอะไร มันได้ทำอะไรกดเก็บสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมขึ้นอยู่มุมขวาล่างจอนะ อ๋อมันนั่นไอเอามาใส่ตรงนี้แน่เลยกดฟุบนี่ไง แล้วเราต้องหาสี่เหลี่ยมวงกลมนี่ไงสี่เหลี่ยม ปั๊บเขาให้นั่นไงวงกลม อ่าได้แล้วครบ แล้วเราก็มากดที่ช่องมันนะแล้วก็วางสี่เหลี่ยมวงกลมโอเคครบประตูเปิดแล้วไปไปไหนอะไม่รู้ว่าหลังประตูมันมีอะไรเอาหลังประตูแกเจอคุณปู่อีกไปเนี่ย มีไหมอ๋อไม่มีว่ะ ค่อยๆเดินนะมันเป็นไม้แบบเล็กๆนะไม้กระดาน โอ้ยนี่ไงน็อต โอเคค่อยๆกระเดินเข้าไป ฟึบโอ้เอ้ยได้โอเคได้อยู่เฮ้ยฟึบ ฟึบ ฟึบ โอ้ย บ้านคุณปู่นี่ทำซับซ้อนจริงๆนะไม่ได้ซับซ้อนธรรมดาซับซ้อนซ่อนเงื่อนด้วยเงื่อนอะไรเงื่อนเป็นเงื่อนตายแค่กระโดดข้ามไปเลยโอเคได้ผ่านดู กดเลย reset block อ๋อมันมีไม้ไม้อ๋อสงสัยเราต้องใช้ไม้กระดานพาดเดินข้ามไปนะ นี่ไงนี่ไงไม่เห็นยากเอ้ยจบเอ้ยจบเอ้ยเล็งเอ้ยจบเอ้ยเอ้ยเอ้ยจบเอ้ยไม่ถูกวะไม่ตรงก็ทีวะเอ้ยเอ้ยไปไหนน่ะเอ้ยนั่นไปไหนเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยอ่ะโอ้ไปไหนน่ะ ไม่ตรงเลย เอ้ยตรงตรงดินี่ได้แล้วเออเดินไปแล้ว โอเคแล้วเราก็หยิบไม้กระดานมาพาดต่อนะ เพื่อไปอันต่อไปเฮ้ยจบ แม่นแม่นเอ้ยอ้าวร่วงเลยแล้วจะทำยังไงแล้วเนี่ย สงสัยต้องตายสินะกระโดดเออเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นเพื่อนทำไมมันเล็งง่ายๆวะทำไมเราเล็งยากจังวะเอาใหม่กดไม้กระดานขึ้นมาโอเคพาดไปที่เดิมเอ้ยตอนนี้แม่นว่ะตรงเปี้ยเลยโอเคหยิบไม้กระดานขึ้นมาแล้วก็อ่าเพื่อนรออยู่วะ โอเคพาดไปตรงนี้นะ ตรงนี้เอ้ยเล็งยากจังวะเฮ้อเออวางฟึบเอ้ยได้อยู่โอ้ยมาอันที่สองแล้วเก็บไม้กระดาน เฮ้ยเห็นน็อตแล้วไอ้น็อตน็อตน็อตตรงนู้นโอเคเฮ้ยนิดเดียวเอง เฮ้ยจะร่วงไหมเนี่ยโอ้เก็บก่อน ตั้งใหม่โอเคไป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  ได้อยู่ได้อยู่ เออฟบอ่าเก็บไม้กระดานมาพาดไปตรงที่น็อต โอเคนะวางฟุบเอ้ยอียี่นิดเดียวเอง กลับมากลับมา เก็บไม้กระดานเก็บไม่ได้เลยเหยียบอยู่ไง โอเคเก็บเออเดินมาอันสุดท้ายแล้วจะผ่านแล้วฟุบอ่าเอ้ยเล็งใหม่ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย อะไรอ่ะอีกอันเดียวเองปฏิโทเอ้ยต้องตายแกใช่ไหมเนี่ยต้องเริ่มใหม่แกโอเคตายก็ตายวะ เฮ้ยโอเคหยิบไม้กระดานขึ้นมาอีก ฟึบ วางไปที่เดิมตอนนี้คงไม่พลาดอีกนะโอเคไปยังไงนายไงได้เสียงเริ่มอ่อยแล้วนะ เสียงเริ่มอ่อยแล้วโอเคหยิบไม้กระดานขึ้นมาแล้วก็พาดไปตรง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 นี้โอเค โอเคตอนนี้แม่นยำอยู่นะ หลังจากพลาดมาสองอันแล้วโอเคหยิบไม้กระดานขึ้นมา อันสุดท้ายแล้วจะผ่านไหม เอ้ยฟึบเอ้ยอีกนิดเดียวเว้ยเออผ่านไปดีเรียบร้อยโอเคเจอบันได ฮะหลังประตูนี่มีอะไรอีกไหมเนี่ยฮะเปิดเข้าไป เฮ้ยห้องโล่งๆ อ้าวมันได้ทำอะไรอ่ะออกกดปุ่มตรงนี้เหรอเฮ้ยมีน็อตอยู่ ฟึบโอเคได้เก็บน็อตก่อนแล้วกดปุ่มเฮ้ยสั่นอีกแล้ว คืออะไรอ่ะ ตรงนี้ให้ปลด อ๋อนี่ไงกำแพง กำแพงประตูเปิดนะเฮ้ยรูปปั้นของคุณปู่สีแดง โอเคเก็บก่อน อ่า อ๋อนี่ไงไงไงเมื่อกี้เรากดปุ่มพัดลมมันขึ้นมาอุ้ยลอยอุ้ยเอ้าอ๋อคือเรากดปุ่มแล้วพัดลมมันจะทำงานแล้วมันจะพัดเราเราต้องคอยกระโดดหลบนะอ่ะฟึบฟึบไม่ผ่านอีกแล้ว มันกระโดดยากอะ สงสัยมันต้องกระโดดใกล้ๆหลุมนะเออฟึบนี่ไงเฮ้ยชุบอ่าเออไม่ยากนี่หว่าไม่ยากนี่หว่าโอเคผ่านแล้ว กระโดดลงไปเหรอ ข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะโอเคลงไปเลยดีกว่าฟุบปุ๊บ อะมาห้องอะไรเนี่ยอ๋อนอนนี่นอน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  ฟุบโอเค มันให้เรากดปุ่มอีกแล้วเหรอ เดินขึ้นไปตรงบันไดอ่า ห้องอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ฟุบมันเป็นสารเคมีเหรอ กินอึ๊บ หุยอ๋อวิ่งเร็ว โอเคโอเคโอเควิ่งเร็วได้อยู่อ๋อมันให้เรากระโดดข้าม มันต้องใช้ความเร็วนะกระโดดเนี่ย เพราะระยะทางมันห่างกันไง เฮ้ยจุ๊บมันก็ไม่ได้ยากเอ้ย เอ้ยนิดเดียวอ้าว เอาใหม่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 ขอขออภัยในเสียงภาคนะมันเริ่มแหบแล้วพอใช้เสียงเยอะมากก็ตกแล้ว ขอไม่ว่ากันนะ โอเคเรามาวิ่งกันต่อเลยฟุบอ่า แบบต้องใช้ความเร็วนะ ฉันเป็นฉันเป็น The Flash นะฉันเป็นตกแล้ว อะไรอ่ะ มา ฉันเป็นฉันเป็น The Flash นะฉันเป็นฉันเป็น The Flash ใครไม่รักใครไม่รักเพลงอะไรวะเนี่ย แต่งเองไงแต่งเองอ๋อเป็นศิลปินนะเนี่ย ก็ดนตรีมันอยู่ในหัวใจไงความศิลปินมันก็อยู่ในใจเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ว่าจะเพลงอะไรก็แต่งได้หมดแหละโอ้ผมว่ามันไม่ใช่ภาคกับเกมไปนะมันจะไปร้องเพลงมากกว่าอ่ะเอ้ยคนเรามันก็ต้องคลายเครียดบ้างเราย้อนกลับไปก่อนนะเพราะเราเจอน็อตนะเมื่อกี้ มันพูดว่าอะไรนะอะอ๋อมันบอกว่าเราเก็บครบสิบอันแล้วนะโอเค แสดงว่าเราเก็บน็อตครบทุกอันแล้วเออเลอเป็นแก๊สสีเขียวเราเก็บมาทุกอันแล้วแสดงว่าเราจะจบแล้วใช่ไหมปีนบันไดน่าจะจบแล้วมั้ย เราไปเจออะไรอีกไปเนี่ย อ๋อปีนบันไดขึ้นมา เออฟึบ มันคืออะไรอ่ะเฮ้ย คุณลุงคุณปู่คุณปู่หุ่นยนต์ร่างใหญ่ ถืออะไรถือค้อนด้วยนะโอ้ยคุณลุงมาแล้วกดด้วยคุณปู่ เรียกแต่คุณลุงเนี่ยนะเฮ้ยคุณลุงเอ้ย โอ้มันมีสัตว์กระโดดสายฟ้าด้วยสังเกตนะคุณคุณปู่เนี่ยจะปล่อยพลังนะเห็นไหมตอนมันกระโดดปุ๊บนะมันจะมีสายฟ้ามาเราจะติดบั๊กนะเลือดเราก็จะลดด้วยนะ เรายิงก่อนเฮ้ยปุ้มโอ้ยมันมาแล้วเอ้ยอืม เรากะจังหวะไม่ถูกไง บางทีกะแล้วมันไม่กระโดดไงกระโดดเอ้ยจุ๊บกระโดดเอ้ยอ่ะโดดอีกแล้วเว้ยทำไงน่ะ คุณปู่ยิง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 คุณปู่ใกล้ตายแล้วคุณปู่ใกล้ตายแล้ว ฟุบเอ้ยมาแล้วเอ้ยได้อยู่กระโดดหลบได้โอเคยิงเลยยิงเลยยิงรัวๆเลยนะ ยิงรัวๆเลยนะ คุณปู่กระโดดอีกแล้วเอ้า โดนอีกแล้วอ่ะโดนพลังคุณปู่อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยคุณปู่ก็ตามไม่เลิกเลยเฮ้ยชุบ ตายสิครับท่านผู้ชม เริ่มใหม่จำได้ไหมเมื่อกี้เราฆ่าคุณปู่ไปอ่ะตอนที่คุณปู่ถือดาบอ่ะแล้วเราก็ฆ่าคุณปู่แล้วคุณปู่ก็ร่างแหลกสลายอ่ะ หรือว่าลุงจะ สร้างหุ่นยนต์ไว้ก่อนตายแล้วเราก็มาเจอเห็นไหม เออจุ๊บเฮ้ยกระโดดฟุบได้อยู่เว้ยมาเซ่ไอ้คุณปู่ ตึงตึงตึงเสียงยนต์กระโดดอีกแล้วกระโดดฟุบเฮ้ยโดนอยู่ดีว่ะ ยิงยิงยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆ เออกระโดดลุงมาแล้วกระโดดไอ้จุ๊บมันได้อ่ะตานี้ไม่พลาดแน่นอน โอเค คุณลุงตามมาเลยคุณปู่คุณปู่ตามมากระโดดหลบปุ๊บอืมยิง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 คุณปู่ใกล้ตายแล้วหุ่นยนต์ปู่ใกล้ตายแล้ว ฟุบกระโดดไรเอาคุณปู่จบอ่า ไอ้นี่เสียงคุณปู่พูดใช่ไหมเออกูพูดเองนี่แหละเออ โอเค เฮ้ยจะใกล้ตายแล้วคุณปู่ใกล้ตายแล้วกระโดดฟุบกระโดดฟุบอืมเรารู้จังหวะแล้วแล้วแล้วคุณปู่ก็ตาย เย้ เราน่าจะชนะแล้วเนี่ยเราไปทางไหนต่อเนี่ยอ๋อทางนี้แน่เลย เฮ้ยนี่คืออะไรอะ เรือเหรอ เราต้องไปขึ้นเรือใช่ไหมเนี่ย สงสัยต้องไปขึ้นเรือโอเคไปขึ้นเรือฟุบอ่าเรือจะออกแล้วถ้าเป็นเกียรติบททราบที่เดินทางไปพิษณุโลกขอขึ้นรถชานชาลาที่ร้อยแปดได้แล้วเฮ้ยเรือ เรือติดเทอร์โบเหรอ อันนี้เราถึงแล้วใช่ไหมอันนี้ไงนั่นไงภารกิจสำเร็จนะเราได้รับเหรียญละมุมขวาด้านล่างนะแสดงว่าเราจบเกมแล้วนี่น่าจะคือตัวละครไหม ของภาคต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับคุณปู่ ที่เราเล่นอยู่ถ้าอย่างนั้นต้องไปศึกษาแล้วเพราะว่าด่านของคุณปู่นั้นสนุกดีนะผมว่า อีกสามคนก็น่าจะไม่แพ้กันนะมีเด็ก อ่ามีป้าผมแดงแล้วก็มีตาลุงอ้วนพุง แล้วก็คุณปู่นะ โอเคครับก็ชุบอ่าชุบชุบอะไรล่ะ โอเคก็แคปแคป <laughs> โอ้ยลิ้นพันหมดแล้วภาคเนี่ยอ่าโอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Chainarong Channel นะครับ และกดที่ก็แล้วและที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Chainarong Channel วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ